สวัสดีครับ ผมหัวหอมเบต้านะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆไปดูนะครับ ปลากัดนีโม่คอปเปอร์นะครับ ที่ผมชนะการประมูลมานะครับ ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท นี่นะครับปลากัดก็ได้มาถึงเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ เตรียมน้ำปรับอุณหภูมิไว้แล้วนะครับ ก็ให้มันปรับอุณหภูมิ ไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ นี่นะครับพวกไรแดง ที่สั่งมาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เพราะว่าผมใส่ หัวเชื้อน้ำเขียวให้มัน แต่ตอนนี้ก็เริ่มจางไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่หัวเชื้อน้ำเขียวเติมเติมไปอีกนะครับ ผมจะ เทเอาไรแดงด้านบนนะฮะ ออกมานะครับ ใส่กระชอนนะครับ แล้วก็ น้ำที่เหลือด้านล่างเดี๋ยวผมจะ เอาทิ้งไปเลยนะ ผมก็กรองเอาน้ำเก่าออกแบบนี้นะ ตะกอนด้านล่างนี่ เดี๋ยวผมจะไม่เอาไปด้วยนะ โอเคครับเออพวกนี้ก็เป็นตะกอนที่เหลือนะครับ
ใช่
แล้วก็นี่เป็นตัวไรแดงนะ ยุบยิบยุบยิบไปหมดเลยนะ
อืม
ก็เดี๋ยวผมจะเอาใส่ในน้ำใหม่เลยนะครับ ที่เตรียมมา อ่า ผมจะใส่หัวเชื้อน้ำเขียวนี่ลงไปนะครับ เดี๋ยวขวดนี้มัน บูบี้
เหม็น
ใส่หัวเชื้อ ใหม่ลงไปเพื่อว่า
เหม็นมันขี้เอง
<laughs> เพื่อว่าให้
ล้างด้วย
ให้ให้ไรแดงนี้นะครับ ยังแบบ ขยายพันธุ์ได้อยู่ ให้มันไม่ตายนะครับ ผมจะได้เอาไปใส่กะละมังใหญ่นะครับ เพราะว่าตอนนี้กะละมังใหญ่ของผมก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ ประมาณสิบลิตรนะครับ ก็ยังไม่เขียวดีนะครับ ประมาณอีกสองวันน่าจะใช้ได้นะ โอเคนะครับ ก็ได้เปลี่ยนน้ำเขียวใหม่ให้เจ้าไรแดงพวกนี้เรียบร้อยนะครับ ก็เก็บพวกนี้ไว้ไรแดงพวกนี้ไว้ขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็เทน้ำเขียวมาให้มัน โอเคนะครับ เรื่องน้ำเขียว เอ่อ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ปรับอุณหภูมินะครับ ครบ เอ่อ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วนะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะแกะปลาลงนะ โอเค นะครับ น้องคอปเปอร์นีโม่ของเรานะครับ อ่า นี่นะ อือหือ ส่องสะท้อนแสงไฟเลยนะฮะ อ่ะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ไปเตรียมนะครับ เป็น เจ้าใบหูกวางนะครับ กับสาหร่ายหางกระรอกนะครับ นะ ก็จะใส่ให้น้องปลากัน นะครับ สองต้นสามต้นนะ สาหร่ายหางกระรอก อ่า ประมาณนี้ นะครับ โอ้น้องกินสาหร่ายฮะ โอ้เขากินสาหร่ายเหรอเนี่ย เหมือนเขาจะหิวนะผมว่า เดี๋ยวผมไปหาลูกน้ำมาให้เขากินสักหน่อยนะครับ โอเคผมก็ได้มาแล้วนะ เป็นไรแดง นะครับนิดหน่อยจากเมื่อกี้นะครับ แล้วมีลูกน้ำด้วยตัวหนึ่ง นะ เห็นแวบๆเราใส่ให้น้องเลย ใส่ให้น้องกินเลย อ่า นี่ นะครับ copper นะครับแค่แบบเคลือบ เงาเงานะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้และนี่ก็จะเป็น คลิปวิดีโอสำหรับเจ้า Candy Metalic Copper นะครับตอนเขา พองนะครับ ก็ทรงสวยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวเมียนี่ก็เป็นตัวเมียนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเอา เข้ามาพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ก็รอชมกันต่อไปครับว่าผสมออกมาแล้วเนี่ย รุ่นลูกจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ